คนนะครับ
อาถามเป็นไงคะเคล็ดลับการดูแลใบหน้าฉบับวัยเจนเรา
เคล็ดลับค่ะเออ
อ่า
อ๋อ
อันดับแรกในการดูแลเคล็ดลับของเราสองคนในวัย
อ่ะเซฟก่อนอ่ะ
gen เราก็จริงๆของเซฟกับพี่อู๋เนี่ยด้วยความที่ก็ gen เราเนาะก็จะชอบเล่นโทรศัพท์หรือว่าแบบ ทำงานหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรดูหนังดึกๆก็จะแบบพักผ่อนน้อยแต่ว่าถ้าเคล็ดลับจริงๆเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพักผ่อนเยอะๆครับใช่สำหรับเซฟนะก็จะเป็นพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็แบบดื่มน้ำเยอะๆอะไรอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายเลยคือ
เออ ใช่
skincare ใช่ก็เซฟก็จะใช้แบบถ้าเรื่องริ้วรอยอย่างเงี้ยเซฟจะใช้เป็น Olay Super Collagen Peptide ครับก็คือ
อุ้ย
ทำไม
เอ้า
อ้าวแล้วแต่ละคนต้องดูอะไรเป็นพิเศษดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไอ้นะครับ
ดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมลูก
และอูดูแลตรงไหนภาพเรื่องใบหน้าเราจะกังวลตรงไหน
โอ้จริงๆก็ มีเยอะอยู่ใช่แต่ว่าช่วงนี้แบบเริ่มความกังวลเริ่มหายไปแล้วครับเพราะว่าอูมีตัวช่วยก็คือโอเลซูเปอร์คอลลาเจนเปปไทด์ครับผมเออ
อ่า
เออว่ามีเซฟคอยช่วยอยู่
ใช่ อ่าก็
ใช่ที่กังวลรอบนึง
ไม่แต่ก็คอยก็แต่เซฟก็แบบคอยๆเตือนพี่อยู่อะไรอย่างงี้ใช
ใช่แบบให้ดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างงี้ใช่
่ อื ม
แต่เมื่อกี้เซฟมีความกังวลว่าต้องหยุดยิ้มเพราะถ้ายิ้มเยอะเดี๋ยวมันมา แล้วมันมีวิธีแก้ไหมนอกจากทาครีมแล้วต้องทำไมตาตึงตลอดเวลาหรือยังไง
ใช่ ก็คืออาจจะแบบถ้าวิธีแก้ถ้าแบบไม่ยิ้มใช่ไหม
เป็นสูตรใครอ่ะ
เออ ก็คือไม่ยิ้มหรอลูก
ไม่ยิ้มใช่ครับ
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องยิ้ม
เอา
อันนี้ทำอะไรนะเมื่อกี้
เอาก็นี่ไงทำหน้า
ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็น
อันนี้อ่ะดูสิ
เออ ฉันชอบจริงๆเออพอได้ลองใช้แล้ว
อืม
เลิศเลยใช่ไหมคะ
เลิศมากครับบอกเลยว่าเลิศ
เออ
ก็อยากให้พี่ทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับก็ใช้กันได้นะครับบอกเลยว่า
ใช่ครับก็เหมือนเรียกว่าไงอ่ะคือไม่ว่าเราจะแบบวัยไหนเนาะแล้วก็ไม่ว่าเราจะแบบอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยคืออยากจะบอกว่าปัญหาของผิวเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบ ได้ทุกวัยแล้วก็เกิดขึ้นเร็วมากไม่เพราะว่าบ้านเราอ่ะแม้แต่ว่ามลพิษหรือว่ามลภาวะไม่ว่าจะแบบสภาพอากาศฝุ่น
ใช่ ใช่ ฝุ่น
แล้วก็แบบ
เกิด
ความแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือการนอนดึกของเราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ทุกอย่างมันทำให้แบบว่าปัญหาผิวเราเกิดขึ้นใช่
มันเกิดปัญหาใช
่
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยฝากผลิตภัณฑ์ดีๆหน่อยครับ
ครับผม ครับผมก็ฝากโอเลซูเปอร์คอลลาเจนเปปไทด์ด้วยนะฮะฝากไว้ในใจทุกคนด้วยนะบอกเลยว่าอูกับเซฟลองแล้วดีมากใช่
ใช่ก็คือช่วยให้ผิวเราเนี่ยคือ
กระชับมาก
เรียกว่าลดริ้วรอยของเราทั้งสองคนใช่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองใช้ครับเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะที่อยากจะให้ทุกคนแบบได้ลองกันอ่ะถึงแม้ว่าแบบ
ใช่
บางคนอาจจะมองว่าการดูแลผิวในวัยที่แบบเจนเราอ่ะยังดูไกลตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับเซฟว่าถ้าดูแลแต่เนิ่นๆนะครับเชื่อเซฟเถอะในอนาคตอีก10ปี20ปีข้างหน้าเนี่ยก็คือปัญหาที่เรากังวล มันจะไม่เกิดแน่นอน
ใช่แล้วจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาการพัฒนามากกว่า5ปี
อืม
ใช
อืมใช่
่ กว่าจะมาถึงตอนนี้ก็คือรอมันมาสักพักหนึ่งครับก็ตอนนี้มาแล้วใช่
ก็อยากให้ทุกคนได้ลองเลยตัวใหม่ล่าสุดครับ
ตัวใหม่ล่าสุด ใช่ครับ ครับผม
อ่ะช่วงนี้ทำงานค่อนข้างหนักเนาะเห็นออกอีเวนท์ทุกวันเลยเป็นไง
ครับผม
ครับ
ฮะความปังของคู่เรามัน เฉิดฉาย
โอ้โห
โอ้ย
ก็ โอ้โหพูดขนาดนี้ผมก็ ขอบคุณครับพี่ <laughs> คือแบบ คือช่วงนี้ก็งานเยอะขึ้นครับก็ดีใจมากๆดีใจที่มีคนรักมากขึ้นนะครับใช่
ใช่ครับก็รู้สึกว่าแบบดีใจเนาะที่ว่าแบบทุกคนแบบรักแล้วก็ติดตามหรือว่าชอบเราทั้งคู่นะครับก็แบบ
ใช่
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนแหละที่ว่าแบบว่าเออทำให้พวกเราทั้งคู่เนี่ยก็แบบมาอยู่ตรงนี้ได้เนาะแล้วก็แบบขึ้นมาได้แบบว่าอยากขอบคุณจริงๆครับที่
ใช่ใช่ใช่
support พวกเราสองคนครับ
ขอบคุณที่เอ็นดูนะครับ
ในแต่ละวันรับงาน หนักขนาดไหนหมายถึงว่ากี่งานต่อวันมันมีไหมที่หลายๆวันมีหลายๆงานเอ้ยในหนึ่งวันมีหลายๆงาน
คือ
เลย ก็หนึ่งวันมีอะไรงานก็มีบ้างครับมีบ้างใช่ใช่
ใช่มีบ้างครับมีบ้างก็เอาจริงถ้าทุกคนสังเกตก็คืออาทิตย์นี้เนาะคือทางอาทิตย์เราก็จะได้เจอกันทั้งอาทิตย์เลยใช
ใช่
่
ก็
มีชาร์จแบตให้กันยังไงบ้าง
ชาร์จแบตให้กัน
นะครับชาร์จแบตเหรอครับ
เออมีให้
ก็ยื่นสายชาร์จให้กันเลยครับ
เจอกัน
แล้วก็จี้คอเลย
เออเห็นไหมเอาใช่ไหมเริ่มนะยกที่หนึ่งเริ่ม
เออ
อ่ะ
จริงๆพอออกงานทุกวันมันต้องมีการคุยกันเพื่อว่าแบบว่าไม่ให้ซ้ำในแต่ละงานเพราะว่าแฟนๆก็จะ
จริง
อืม
ตามไปทุกงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าคือก็จริงๆเวลาเราออกงานกันเนาะแล้วแบบด้วยความที่เราเจอกันช่วงนี้คือเจอกันบ่อยมากแบบมากๆแล้วเราทั้งคู่ก็แบบด้วยความที่เราทำงานเยอะเราก็จะมีแหละมีความล้าบ้างความเหนื่อยบ้างแต่ว่าเราก็แบบก็มีความแบบเอ้ยคุยกันแบบว่าเออแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืมอืม บูสบูส
boost energy กันอะว่าแบบ
มัน ฮะ
ประมาณแบบว่าแบบ
บางทีแบบ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
ก็คือบางทีผมมันจะเพี้ยนเพี้ยนใส่น้องไปเลยให้
เออ
สมมุติถ้าแบบว่าน้องแบบเริ่มแบบเอ้ยเริ่มแบบ
เอ
นิ่งๆแล้วผมใช่ผมก็จะ
เริ่มหมดแรงใช่ไหม
อ
แบบเข้าไปแบบ เฮ้ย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 
เออแบบมาเล่นอะไรไม่รู้ด้วยใช่
เคยถามน้องไหม
อ่ะ
เขาอยากให้ทำหรือเปล่า
ผมก็แบบ
<laughs> ทำไปแล้วครับ
อะไรเออ
เออเออ
เออเออ
เออแล้วช่วยได้ไหมคะเซฟ
เออผมจะแบบ เออแล้วก็แบบงงๆแต่ว่าก็แบบเออก็ energy ก็กลับมาอะไร
อ่
ใช
อย่างงี้
เรา
า
่
ใช่
งงๆเรายังไงเราตอบโต้เขาเป็นไงเพื่อให้กำลังใจเขาว่า
คือถ้าแบบวันไหน energy เซฟเยอะๆใช่ไหมหรือว่าเป็น energy ที่แบบเราแบบหลังจากทำงานแล้วเขาเรียกว่าอะไร feel เรายังอยู่เนาะยังแบบอุ้ยเรายังแบบอ๋อเรายังอยากเล่นอยากอะไรอยู่มันยังค้างอยู่ผมก็จะแบบเข้าไปแก้เข้าไปหยอดเข้าไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยใช่แต่ว่าถ้าแบบว่าเรายมทั้งคู่เราแบบเอออย่างเงี้ยก็อาจจะแบบคุยกันแบบเอ้ยมา
อืม อืม
วันนี้ลุยอย่างเงี้ยอะไร
ใช่
แล้วส่วนมากใครชอบยม
อย่างงี้ เซฟเอง
เออ
อ้าวเหรอ
ได้
แต่ว่าบูสกลับมาเร็วครับ
อ่ะ
ใช่ใช่
ได้
ถ้าเขายมเรามีอะไรฮิวใจเขา
วิธีการบูสต์ยังไงบ้าง
เออ
เออ
เดี๋ยวลองทำให้ดูซิ
ถ้าเสียบปลั๊กเดี๋ยวพี่เสียบเรา
อ่ะเซฟแต่เซฟยมให้แล้วกันอ่ะ
เอออ่ะเซฟยมแล้วเออ
อ่า
เฮ้ย
เอาไม่จะกระซิบข้างหูไงกระซิบข้างหูเนี่ยเราอะคิดไปก่อนแล้วเนี่ยเราอะ
เฮ้ยไม่ มุมไงมันเป็นมุม
อ๋ออ๋อ
กองฉันมันเป็นมุม
อ๋ออ๋อ
เออ
อ่ายมต่อเอง
เรื่องมงอะ
เออ
เรื่องมงเปล่า
มงอะไรอ่ะ
ปกติเขามีแต่มงกุฎแค่ละ
อ้าวไม่เข้าใจ
อ่ามงกุฎ
อ่ะบอกฉันด้วย
แต่ของพี่อะมงแฟะแฟะมงตะลุ่มตุ่มมงอะ
อ่า
เอา ผมบอกอายุอยู่นะ
อืมอะไรก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้ใครพูดนะ
คือก็จะเป็น feel แบบ
อืม
พี่อู๋จะเล่นมุกอะไรอ่ะอะไรก็ไม่รู้ใช่ที่ทำให้เราแบบตลกแล้วก็ขำขึ้นมา
เราขำใช่ไหมเวลาพี่เขาเล่นมา
อืม
ใช่ขำ
ไม่ได้ spoil พี่เขานะ
ไปเรื่อยครับ
ไม่ได้ spoil จริงๆขำจริง
เป็นฝั่งซับไง
ใช่จริงไม่ค่อยฮาหรอกมุกที่ผมเล่นแต่ว่ามันคือ
มีท้อไหมคะเราเล่นไปแล้วหลายๆมุกแล้วมันไม่
มัน
คิดว่าน้องเขาแบบว่า
ตลก
support ไปงั้นหรือว่ายังไงตรงนี้อู๋มีความเก่งไงครับ
ก็มี อะไรนะ
ที่รู้สึกว่าเวลาเราเล่นไปแล้วน้องเขายิ้มมาคิดว่าเขา
เออ
support เราหรือคิดว่า เออ
เออ
ก็
อ่ะพี่คิดว่าไงว่าผมไม่ get หรือว่าผม
ว่าน้องเขาจริงใจ 100% หรือว่า
support พี่
support อยู่แล้วน้องน้อง support ใช่น้องเป็น supporter ที่ดี
เออ
อ่ะ
มาก
เออ
ไม่อยู่หลังกล้องอ่ะไม่ได้อยู่หน้าสื่ออ่ะ
อ่ะ
ๆฮะ
คิดว่ายังไง กับสิ่งที่เราเล่นไปแล้วน้องเขา
แต่จริงๆคือเซฟอ่ะคือ จะบอกตรงๆ
เออ
อ่าพูดพูดพูด
มันไม่ใช่เรียกว่าแบบ support แต่มันคือการที่แบบเออเราอะขำจริงๆ
เออ เอ
อ่า
เออ
อ
ลงใจละ
ทำไมอ่ะ
เออมีอยู่
อ่ะแล้วอู๋คิดว่าสิ่งที่เราเล่นไปมันขำจริงไหม
ผมไม่รู้ว่าขำไหมแต่ผมเล่นไปแล้วครับ
อ่าเรามีความตั้งใจที่จะเล่น
ใช่ ใช่ผมมีความตั้งใจ
อ๋อมันต้องถูกมันต้องขำสักอันใช่ไหม
ไม่
ใช่ใช่ครับ
พี่อู๋ต้องบอกอย่างนี้ว่าผมไม่รู้ว่าผมเล่นไปมันจะขำไหมแต่ผมว่าขำไปก่อนแล้ว
เออ
คือปกติผมเล่นเสร็จผมก็ขำตัวเองทุกรอบ
เออเห็นล่าสุดมีโพสต์ใน X ด้วยว่าแบบมีแกล้งแกล้งเดี๋ยววันหนึ่งถ้าน้องเกิดไม่ให้แกล้งแล้วยังไงล่ะ
ก็
เออ
ทำไงดีอะ
เออ
ไม่มีหรอกไม่มีวันนั้นหรอก
อ๋อ
จริงเหรอเซฟ
ก็จริงครับ
เอออ่ะถามถึงงานล่าสุดบ้างดีกว่ากี่หมื่นฟ้า
ฮะ
ครับผม
เออ EP พิเศษยังไงเลย
ก็กี่หมื่นฟ้าตอนนี้พิเศษก็ ใกล้จะ on แล้วครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับก็เป็น
ใช่
EP ที่อยากจะบอกทุกคนว่าแบบ เป็นความสนุกที่แบบ เรียกว่าตลอดทั้ง EP เลยไม่ว่าจะเป็น EP 1ไม่ว่าจะเป็น EP 1 2 3นี่คือมีความแปลกใหม่แล้วก็สนุกตลก
มันแปลกใหม่อ่ะ มันแปลกใหม่ ใช่
ความฮาความมันคืออยู่ในนั้นครบรสเลยครับ
บอกเลยว่า ต้องรอจริงๆฮะหมายถึงจะมาแล้วก็ อยากให้ทุกคนดูจริงๆเพราะว่า ไม่มีในหนึ่งไม่มีใน1 ถึง 12แน่นอนอันนี้
คือในตอนพิเศษเนี่ยคือจะเป็นความแปลกแตกต่างจากตอนปกติ
ใช่
ใช่ก็จะเป็นอะไรที่เรียกว่าใหม่ขึ้นแปลกขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นครับ
ใช่
แล้วความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่มันจะพัฒนาขึ้นไหมจาก สุดท้ายที่ผ่านมา
โอ้ยจริงๆมีรูปหลุดออกมาอยู่นะ
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวจะหาว่า spoil ไหมอ่ะ ถ้าเราบอกไปอ่ะ
ไม่อย่างจากภาพที่ปล่อยออกมา เราดูว่าทุกคนโตขึ้นเดิน part ที่แบบมีทำงานด้วยเรียนด้วยหรือเปล่าเออ
อ่า
เลยบทมันอาจจะดูโตขึ้นไหมใน part อีก3 EP ที่เหลือที่จะได้ดู
ก็จริงๆจริงๆทุกคนน่าจะเห็นป
อืม
กที่แบบนอนนอนแบบนอนบนการใช่เอา
นอนอยู่เป็นวงกลม
งา
จริงมีแอบ spoil ไว้อยู่นะในนั้นก็คือพี่โทถือหมวก
ใช่
เรียนจบ
อืม
ใช
ใช่ก็
่
เรียกว่าเป็นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่า teaser เนี่ย คือเรียกว่า spoil part ต่อไปเรียบร้อยแล้วแหละว่าแต่ละตัวละครเนี่ยจะไปถึงขั้นไหน แล้วก็ไปถึงช่วงเวลาชีวิตในซีรีส์ในช่วงไหนครับ
ใช่
ก็อยากให้ทุกคนได้ลองไปรอดูกัน แล้วก็ติดตามกันว่าแบบจะเป็นยังไง
ใช่
เออ ครับ
spoil นิดนึงได้ไหม
spoil นิดนึงเหรอ
spoil นิดนึงเหรอ เอาเป็นว่า
คู่เรามันจะหวานมันจะขมหรือมันจะอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม มีขมไหม
มีขมไหมอุ้ยไม่โอ้โห
เอาเป็นว่า
เนี่ยมีเนี่ย
ไม่
พอเราตอบเหมือนกันมีเลย
มีเลย
อ่ะมีละ
อืม
มีขมแล้วกันอ่ะเอาเป็นว่าไม่มีขมแน่นอน
เฮ้ย อาจจะมีก็ได้นะอาจจะมีก็ได้
แต่ละคนเลยไม่ต้องมองหน้ากันไม่ต้องมองหน้า
แบบนึงเล่นด้วยกันไหมคนรีวิว
เออแยกกันเออ
กันอ่ะพี่เซฟพูดก่อนใน part ของพี่เซฟค่ะเราจะได้เห็นอะไรลูก
เซฟว่า หวานหมดขึ้นอ่ะ
เออ
เออ
เอาผมเหรอ
อ่ะพี่อู๋ครับ
อ่ะเมื่อกี้ลองเราขมกี่เปอร์เซ็นต์
ขมร้อยเลยครับ
ปีป่ะ
เฮ้ย
เออ
เออเออมีพิจิก <laughs> เขาเออ
เชื่อไหมล่ะหมายถึงว่าให้เชื่อใครดีกว่า
อ่ะแล้วเซฟเชื่อไหมว่ามันขม
เซฟไม่เชื่อ
อ้าวพี่ก็ไม่
เล่นด้วยกันใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เชื่อเหมือนกันว่าหวานร้อย
เล่นด้วยกัน
เอ้าแล้วทำไมพี่ไม่เชื่อ
อ้าว
เอาเล่นด้วยกันปะเนี่ย
อ่ะงงเนี่ยทุกคนงงกันดิ
เออ
เดาไม่ออกแล้วดิ
มันจะหวานหวานขมๆหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ครับจริงๆก็อย่าไปเชื่อพี่อู๋เลยเชื่อเซฟดีกว่า
เออ อ่ะ EP แรกค่ะจะได้ดูเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็29นี้เลยครับใช่29มีนาเตรียมตัวรับแรงกระแทกครับ
แรงกระแทกงั้นแรงกระแทกจะหวานหรือขมอะ
ก็
โอ้
เซฟบอกแหละว่าต้องหวานไง
หวานแบบไหนเฟซทำให้ดูหน่อย
หวานแบบมดขึ้นแบบมด เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> หวานแบบหอมแก้ม
อ๋อ
จริงๆจะบอกว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูใน ตอนพิเศษจะได้รู้ว่าหวานแบบ หอมแก้มจริงไหมหวานแบบมดขึ้นหรือเปล่าครับ
ดูได้ที่ไหน ดูได้ที่ไหนครับ
ก็ดูได้ทางช่องวัน31นะครับผมใช่เวลาเดิม
เวลาเดิม
นะครับ
เวลาเดิม
เวลาเดิม
ใช่ใช่ครับแล้วก็
เออเออ
สามารถดูย้อนหลังได้ทางไอชีนะครับ
ครับผม
ครับผม
ประมวลสนุกของซีรีส์ดูไปครบละแล้วเราก็ไปสนุกกันต่อใน fan meet ใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่
ใช่
ก็พวกเรากำลังจะมีแฟนมีตครับก็บัตรขายหมดแล้วแต่ว่าเราก็
เย้
จะบอกว่าอะไรอ่ะใครที่ไม่ได้ก็โอ้ไม่ต้องเสียใจนะครับก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเจอกันยาวๆก็แฟนมีตแรกเนี้ยอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคน
เดี๋ยวเจอกันเหนียวยาวครับ
spoil แล้วกัน
เฮ้ย
โชว์
ได้เลยเหรอ
นิดเดียว
คู่ spoil โชว์คู่หน่อยดิมันเป็นไง
จะบอกว่าทุกคนแบบอลังการ งานสร้างแบบเวอร์แบบจัดเต็มเล่นใหญ่
ใช่ spoil โชว์คู่เหรอ spoil โชว์คู่ เตรงเตรงเตรงอ่ะวันนี้
เฮ้ย ถือว่า spoil แล้วนะเมื่อกี้ที่พี่ผมบอกไปก็คือแบบ
อันนี้ถือว่า spoil จริงๆนะ เตรงเตรงเตรง
เออ
อ่ะ อ่ะขอบคุณบัตรหน่อยที่เป็นแฟน support เรา
นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนนะครับที่ support พวกเรากี่หมื่นฟ้าที่แบบว่าซื้อบัตรจนโซเอาหมดเลย
เย้สั่งสองรอบเลย
ใช่ก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบว่าsupport พวกเราสองคนแล้วก็อยู่กับพวกเรามาจนถึง fan meet ใช่ก็ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับก็ ขอบคุณที่คอยแบบว่าเล่นเทรนปั่นเทรนกันด้วยอะไรอย่างงี้ทีมหน้าจอด้วยอะไรอย่างงี้แบบคอยช่วยตลอดก็ขอบคุณจริงๆนะครับ
ใช่ครับ และเดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ยจะทำใน fan meet ให้เต็มที่แล้วก็อยากจะแบบ
ใช่
ให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าอะไรอะตอบแทนทุกคนละกันที่ว่า support พวกเราสองคนจะเล่นใหญ่ให้ทุกคนแบบ ตาตรึงไปเลย
อุ้ย
เออ
เดี๋ยวเขาจะคาดหวังนะเนี่ย
ก็เสียจะทำให้เต็มที่เลยไง
เฮ้ยโอ้โห
เอออ่ะโอเค
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
นะครับขอบคุณนะคร
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับขอบคุณนะครับ